สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ดง่ายๆกับเพลงเจ็บช้ำศิลปินวงใบลานนะครับ คอร์ดที่จะใช้ใน เพลงนี้ก็จะมีอยู่แค่3คอร์ดนะครับมีคอร์ด G D และก็ E minor นะครับมีอยู่แค่3คอร์ดเท่านี้นะครับถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับก็เอา3คอร์ดนี้ไปหัดจับมาก่อนนะครับ ในเพลงนี้ถ้าว่าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับนะครับก็ต้องใช้กาโป้ทาบมาที่ช่อง2นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมก็จะร้องแบบไม่ทาบกาโป้นะครับ เผื่อคนที่ว่า ไม่มีกาโป้ก็จะได้ฝึกตามได้นะครับ การตีคอร์ดนะครับการตีคอร์ดก็เป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับเป็นแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง จะเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ มันจะเล่นเป็น วนทั้งเพลงนะครับเพลงนี้เราจะเล่นอยู่4คอร์ดนะครับเราจะเล่น3คอร์ดแต่ว่ารวมกันเป็น4คอร์ดนะครับไม่งงนะครับมันมีคอร์ด G D E minor แล้วก็กลับมา D นะครับแล้วก็ไปเริ่มใหม่ที่คอร์ด G D E minor แล้วก็กลับมา D เป็นแบบนี้นะครับเป็นการวนทั้งเพลงเลยนะครับ มันเล่นอยู่แค่3คอร์ดแต่ว่าในแต่ละรอบเราจะเล่นอยู่ รวมกันแล้วเป็น4คอร์ดนะครับ ก็คือเริ่มจาก G แล้วไป D แล้วก็ต่อด้วย E minor แล้วก็มาต่อด้วย D นะครับคอร์ด D มันจะเล่นอยู่2ครั้งนะครับในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ที่คอร์ด G นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดูวิธีการตีคอร์ดอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดนะครับเราก็ตัดเหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับเจ็บครั้งนี้มันแสนทรมาน คงเจ็บอีกนาน ที่เธอทำกับฉัน ถ้าไม่ได้ใส่ลงขึ้นมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันไปทีละท่อนนะครับเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับฝึกกันได้นะครับมือใหม่ก็ฝึกกันได้นะครับ เริ่มในท่อนแรกเราก็จะวนคอร์ดก่อนสักรอบนะครับมี G D E minor D ตามลำดับเลยนะครับ ผมจะทำไปแบบช้าๆนะครับ เจ็บครั้งนี้แล้วเรามาลงคอร์ด G ที่คำว่านี้นะครับมันก็จะวนแบบนี้นะครับตั้งเพลง เจ็บครั้งนี้นี้ลงคอร์ด G นี้มันแสนทรมานมานลงคอร์ด D ครับ มาน คงเจ็บอีกนานนาน E minor ครับนาน ที่เธอทำกับฉันฉันลงคอร์ด D ครับฉัน ในเมื่อรักรักก็มาลงคอร์ด G นะครับกลับมาเริ่มใหม่ที่คอร์ด G รักทำเรา ห่างกัน กันลงคอร์ด D ครับ กัน เธอกับฉันฉันลง E minor ฉันต้องเลิกกันไปไปลงคอร์ด D ไป ใจก็กลับมาเริ่มใหม่ที่ G อีกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบติดๆในท่อนแรกก่อนนะครับ ก็จะวนอยู่ แบบนี้นะครับทั้งเพลง ดูกันไปแบบช้าๆนะครับ เจ็บครั้งนี้ มันแสนทรมาน คงเจ็บอีกนาน ที่เธอทำกับฉัน ในเมื่อรัก ทำเรา ห่างกัน เธอกับฉัน ต้องเลิกกันไป ใจแล้วมาลงคอร์ด G ใหม่ที่คำว่าใจนะครับ ใจ เรายังรัก เธอรักมันจะลากยาวหน่อยนะครับรักแล้วก็มันจะอยู่หลังจากคำว่ารักนิดนึงมันจะลงคอร์ด D นะครับ ใจ เรายังรัก เธอ แต่เธอลง E minor ครับเธอ นั้นไม่รัก เราเราลงคอร์ด D ครับเรา ในเมื่อเธอกลับมาคอร์ด G นะครับเธอ นั้นมีเขาลงคอร์ด D ครับเขา แล้วตัวเรา ลง E minor ครับเรา ก็เข้าใจ ใจลงคอร์ด D ใจ มันคงเป็นภาพแล้วก็ไปต่อในท่อนมันคงเป็นภาพลวงตานะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ก็สังเกตดูนะครับมันจะเป็นการวนคอร์ดนะครับ ดูกันไปแบบช้าๆนะครับ ใจ เรายังรักเธอ แต่เธอ นั้นไม่รัก เรา ในเมื่อเธอ นั้นมีเขา แล้วตัวเรา ก็เข้าใจ มันคงเป็นภาพลวงตาลงคอร์ด G กลับมาคอร์ด G ที่คำว่าภาพนะครับมันคงเป็นภาพลวงตาเมื่อตอนที่เธอนั้นอยู่กับฉันมันคงเป็นฝันแล้วก็ลงคอร์ด D ตรงคำว่าฝัน ฝันของเรามันไม่แตกต่างกัน กันลง E minor ครับ กัน กับความจริงจริงลงคอร์ด D จริง รัก ของเธอรักของเธอ มันจะยาวไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ต่อเลยนะครับ รักของเธอเธอลงคอร์ด G นะครับ เธอมันไม่เคยรักของเธอไม่เคยจะรักใครจริงไม่เคยจะจริงใจใครใครลงคอร์ด D นะครับ ใครแล้วเธอกลับทิ้งฉันไป ไปลง E minor ไป ไม่เหลือเหลือลงคอร์ด D ครับเหลืออะไร อีกแล้วตรงนี้มันจะเป็นคอร์ด D 2ห้องนะครับมันจะมาลงคอร์ด D อีกห้องหนึ่งตรงคำว่าแล้วนะครับ มันจะแถมมานิดนึงนะครับตรงนี้จะเล่นแปลกไปจากตรงอื่นนิดนึงนะครับไม่เหลือลงคอร์ด D ตรงคำว่าเหลือเหลือ อะไร อีกแล้วแล้วก็มาลงคอร์ด D อีกห้องหนึ่งตรงคำว่าแล้วนะครับ แล้วเราก็ตี ปกติเลยนะครับเราก็ตีคอร์ด D ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนที่จะเปลี่ยนคอร์ดไปคอร์ดอื่นนะครับแต่ว่าเราใส่ลงขึ้นแล้วเรายังอยู่ในคอร์ดเดิมที่คอร์ด D นะครับตรงนี้ ไม่เหลือ อะไร อีกแล้ว ก็เป็นแค่คนแล้วก็ไปต่อในต้นก็เป็นแค่คนนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ได้ใส่ลงขึ้นก็ตีเป็น2ห้องปกติไปเลยนะครับไม่เหลืออะไร อีกแล้ว ก็ตีแบบนี้เลยนะครับไม่คนที่ไม่ได้ใส่ลงขึ้นก็ไปก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ด ก็ตีปกติไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ เนื้อเพลงมันจะยาวหน่อยนะครับแต่คอร์ดก็เราจะเล่นแค่2รอบเหมือนเดิมนะครับ เพลงมันร้อง ค่อนข้างจะติดๆกันนะครับ มันคงเป็นภาพลวงตาเมื่อตอนที่เธอนั้นอยู่กับฉันมันคงเป็นฝันของเรามันไม่แตกต่างกัน กับความจริง รัก ของเธอไม่เคยจะรักใครจริงไม่เคยจะจริงใจใครแล้วเธอกลับทิ้งฉันไป ไม่เหลือ อะไร อีกแล้ว ก็เป็นแค่คนแล้วมาลงคอร์ด G ตรงคำว่าคนนะครับ คนที่ไม่มีดีอะไรเลยลงคอร์ด D ตรงเลยนะครับเลย ไม่เหมือนเธอเลยแล้วก็ E minor ตรงเลยนะครับเลยที่มีคนรัก มากมายไม่ลงดีครับไม่ เจ็บแล้วไม่จำจำลงคอร์ด G ครับ จำครั้งนี้โคตรท่อลงคอร์ด D ครับทรมาน ลงคอร์ด D ตรงท่อนะครับทรมานเลย ใจเจ้าเอ๋ยเอ๋ยลง E minor ครับเอ๋ยมาเจอกับรัก หลอกหลอกลงดีครับ หลอกลวง แล้วก็ไปวนคอร์ดนะครับวนคอร์ด2รอบนะครับในท่อนกลางนะครับก่อนที่จะกลับไปซ้ำ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับก็เป็นแค่คน ดูกันแบบช้าๆนะครับ ก็เป็นแค่คนที่ไม่มีดีอะไรเลย ไม่เหมือนเธอเลยที่มีคนรัก มากมาย เจ็บแล้วไม่จำ ครั้งนี้โคตรทรมานเลย ใจเจ้าเอ๋ยมาเจอกับรัก หลอกลวง ในตอนวนคอร์ดคงไม่ต้องวนให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับน่าจะได้นะครับก็กลับไปซ้ำ มันคงเป็นภาพลวงตาตรงนั้นนะครับ ก็จะเล่นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย